10 ตำนานเฮี้ยนโรงเรียนผีดุของไทย มาฟัง 10 ตำนานเฮี้ยนโรงเรียนผีดุที่สุดของประเทศไทย โดยเรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นตำนานที่ยังคงพูดถึงและบอกเล่ากันปากต่อปาก จะหลอนและน่ากลัวแค่ไหน ไปดูกันค่ะ
1. ใครในห้องสมุด เป็นเรื่องของห้องสมุดในโรงเรียนชื่อดัง ที่ว่ากันว่ามีเรื่องเฮี้ยนเรื่องหลอนให้เล่ากันได้ทุกวี่ทุกวัน คนที่เจอบ่อยสุดคงหนีไม่พ้นบรรณารักษ์ ที่นั่งๆอยู่ก็จะเห็นเงาดำอยู่บริเวณมุมมืดของห้องสมุด แต่พอเดินไปดูกลับไม่เห็นมีใคร กลับมานั่งก็ได้ยินเสียงคนคุยซุบซิบกัน เสียงวางหนังสือ ทั้งๆที่ในห้องนั้นไม่มีใคร บางครั้งตอนเช้าพอเปิดห้องสมุด กลับมีรอยเท้าเดินทั่วห้องสมุด ทั้งๆที่ก่อนจะปิดห้องก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้ว ทำเอางงกันไปหมด อีกเรื่องที่เป็นตำนานก็คือเรื่องบัตรยืมห้องสมุดของอดีตนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับมีคนเห็นบัตรยืมของเขาไปตกอยู่ตรงมุมมืด ที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้งานบ่อยๆ ขนาดทุกวันนี้ยังมีคนเอาบัตรผีใบนี้มาคืนอยู่บ่อยๆ จนบรรณารักษ์หลอนกันไปหมด
9. ตำนานผีโบเขียว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ปกติโรงเรียนก็มักจะมีกฎให้นักเรียนหญิงผูกโบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำ น้ำเงิน แต่มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ผูกโบสีเขียวมาโรงเรียนทุกวัน จนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเธอ อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อพัดลมในห้องเรียนเกิดหล่นลงมาตรงที่เธอนั่งพอดี ทำให้เธอเสียชีวิตคาห้องเรียนแบบนั้น เวลาผ่านไปเรื่องราวของเธอก็เงียบหายไป จนมาถึงคาบเรียนของครูใหม่คนหนึ่ง ที่พอถามคำถามขึ้น และไม่มีใครตอบ จู่ๆครูก็พูดขึ้นมาว่า อะ โบเขียว ตอบข้อนี้สิ นักเรียนที่อยู่ในห้องก็งงกันใหญ่ เพราะไม่มีใครผูกโบสีนี้ ครูก็ยังไม่หยุดชี้ไปที่หลังห้องบอกว่า เด็กคนนั้นอะ ที่อยู่หลังห้อง พูดจบทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ
8 อาถรรพ์โรงเรียนประถม โรงเรียนประถมแห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองนนทบุรี ที่มีเรื่องเล่ามากมาย ทั้งเรื่องกุมารทองของบรรณารักษ์ห้องสมุด ที่พอตอนเช้าทีไร ห้องสมุดที่จัดเรียบร้อยต้องถูกรื้อค้นหนังสือกระจัดกระจาย อยู่ๆหนังสือก็ตกลงมาจากชั้นโดยที่แถวนั้นไม่มีคนอยู่ แถมยังมีเสียงวิ่งเล่นของเด็กมาให้ได้ยินอยู่บ่อยๆ และยังมีเรื่องห้องน้ำชายที่ถูกปิดตายเพราะมีเสียงร้องไห้ปริศนา และมีคนเห็นวิญญาณของเด็กหญิงยืนร้องไห้สะท้อนกระจก แต่สุดท้ายก็ได้รู้ความจริงว่าที่ดินตรงนี้แต่ก่อนเป็นโรงพยาบาลเก่า ขนาดพระยังรู้สึกถึงกลิ่นวิญญาณอาฆาตที่แรงกล้าของที่นี่ 7. รองเท้าส้นสูงในห้องน้ำหญิง เรื่องนี้เป็นเรื่องของห้องน้ำหญิงบริเวณโรงอาหารของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่มีเรื่องเล่ากันว่ามักจะได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินวนไปวนมาในห้องน้ำอย่างไม่หยุดหย่อน เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เคยถูกฆ่าตายในห้องน้ำแห่งนี้ ซึ่งตอนนั้นเธอใส่รองเท้าส้นสูงมาด้วย เลยทำให้ยิ่งเชื่อกันเข้าไปใหญ่ว่าวิญญาณของเธอยังไม่ไปไหน แต่ยังคอยวนเวียนอยู่ในจุดที่เธอตาย 6. ผีห้องพยาบาล เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนชื่อดังแถวๆสยาม ที่เป็นแหล่งรวมเด็กเก่งทั้งหลาย เรื่องมีอยู่ว่าปกติเด็กๆที่ขี้เกียจเรียน อยากจะโดดเรียนไม่ชอบวิชาไหนก็มักจะอ้างว่าไม่สบาย สุดท้ายต้องไปห้องพยาบาล แต่ที่โรงเรียนนี้คงจะทำอย่างนั้นได้ยาก เพราะมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ถ้าใครแอบป่วยไปนอนห้องพยาบาลแล้วก็จะเจอดี คือจะเห็นเท้าคนเดินมาแถวๆเตียงที่มีผ้ากั้นไว้ แต่กลับไม่เห็นเงาคน บ้างก็ได้ยินเสียงคนเดินแต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง ทำเอาเด็กแกล้งป่วยไม่กล้ามานอนห้องพยาบาลกันเลยล่ะค่ะ 5. ผีคุณยายบนตึกเรียน เป็นเรื่องเล่าที่นักเรียนเล่าต่อๆกันมาว่า กับสิ่งที่ครูเห็นคนหนึ่ง วันนั้นครูคนนี้มาโรงเรียนเช้าเลยยังไม่มีใครมาโรงเรียนกันมากนัก พอเดินไปถึงตึกมองขึ้นไปกลับเห็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่งใส่ชุดออกจีนๆ ครูก็คิดในใจว่าเป็นผู้ปกครองของใคร มาหาใคร จึงรีบเดินขึ้นไป พอไปถึงชั้นกลับไม่พบคุณยายคนนั้น แล้วทั้งๆที่ทางขึ้นทางลงของตึกนี้มีอยู่ทางเดียว แต่คิดครูก็ขนลุก แล้วจึงตัดสินใจหันหลังเพื่อที่จะเดินต่อ แต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นคุณยายคนนี้นั่งอยู่หน้าห้อง ครูจึงทำเป็นมองไม่เห็น และจะเดินเข้าห้องไป แต่ระหว่างที่เดินคุณยายกลับหันคอตามครูไป จนเลือดค่อยๆไหลออกมาจากคอ ใบหน้าก็ยิ้มไปด้วย แล้วก็มีเสียงเอี๊ยด ดังลั่นเหมือนเสียงกลอนประตู ครูจึงรีบวิ่งเข้าห้องและไม่กลับมาดู เหมือนเรื่องจะจบ แล้วแต่พอตอนเย็นครูก็ได้ยินข่าวของแม่ผอ.โรงเรียนตกบันไดคอหักเสียชีวิต เมื่อไปเห็นรูปก็ถึงกับช็อก เพราะคือคุณยายที่ครูเห็นตอนเช้านั่นเอง 4. หลอนณอาคาร 6 เป็นเรื่องของโรงเรียนชื่อดังย่านปากเกร็ดนนทบุรี ที่ว่ากันว่าแต่ก่อนเคยเป็นศาลาพักศพมาก่อน จึงทำให้ทุกวันอังคารจะต้องมีการทำบุญตึก เพราะมีเรื่องเล่าหลอนๆเกิดขึ้นอยู่ตลอด เคยมีครูคนหนึ่งทำงานเลิกดึก พอเดินกลับลงมากลับเห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนนั่งอยู่ตรงป้ายทางเดิน ครูจึงเข้าไปถามว่าเป็นอะไรเหรอ ทำไมยังไม่กลับบ้าน แต่พอเด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น ครูก็ตกใจจนร้องไม่ออก เพราะน้ำตาของเด็กคนนั้นไหลออกมาเป็นเลือด แถมป้ายที่นั่งอยู่ก็ติดกับผนัง ไม่มีทางที่จะมีคนนั่งตรงนั้นได้ ครูเลยต้องวิ่งกลับบ้านไป เรื่องมีได้มีแค่นี้ เพราะเคยมีเด็กที่มาเช้าๆนั่งรอเพื่อนอยู่ในห้อง อยู่ดีๆก็มีเด็กหญิงใส่ชุดนักเรียนเดินเข้ามา แต่หน้าไม่คุ้น จึงถามชื่อว่าชื่ออะไรหรอ ทำไมมาเช้าจัง เด็กคนนั้นไม่ตอบกลับร้องไห้และวิ่งออกไป ตรงระเบียงกลับพร้อมกระโดดลงไป เมื่อวิ่งตามไปดูกลับไม่เห็นร่างของใครทั้งนั้น เลยว่ากันว่าเป็นวิญญาณของรุ่นพี่ที่เคยกระโดดตึกฆ่าตัวตายนั่นเอง 3. ผีเหรียญในโรงเรียน คงไม่แปลกที่ใครอยากจะลองเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อลองดีในโรงเรียน แต่เมื่อฟังเรื่องนี้แล้วหลายคนอาจจะกลัวจนไม่กล้าเล่นก็ได้ เป็นเรื่องของห้องดนตรีไทยที่ถูกปิดตาย ที่ว่ากันว่าถ้าใครเดินผ่าน ใครไปส่องดูต้องเจอดีอยู่บ่อยๆ เลยทำให้เด็กกลุ่มหนึ่งอยากลองของเลยไปเล่นผีเหรียญในห้องนั้นดู ตอนแรกๆก็คิดว่าเป็นคนผลักเหรียญ หลังๆเริ่มกลัวขึ้น จนเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มลงไปนอนชักอยู่กับพื้น ที่เหลือจึงตะโกนเรียกเพื่อนที่รออยู่ข้างนอกให้เข้ามาช่วย แต่กลับไม่มีใครเข้ามา จู่ๆลมพัดมาจากไหนก็ไม่รู้ ทำเอาประตูหน้าต่างชนกันดังปั้งๆ จึงรีบวิ่งไปเปิดประตู แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก จึงพากันยกมือไหว้เพื่อขอขมาขอโทษที่เข้ามาลบหลู่ ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกอย่างง่ายดาย เพื่อนที่รออยู่ข้างนอกก็ตกใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมไม่เรียกให้ช่วย ทั้งๆที่ข้างในตะโกนร้องแทบตาย แต่ข้างนอกกลับได้ยินแต่เสียงหัวเราะ 2 เรื่องของตึกสอง โรงเรียนมัธยมวัดพระศรีมหาธาตุ ที่มีตึกสุดหลอน ที่เด็กๆเล่ากันมาจนหลอนนั่นก็คือตึกสอง ที่เมื่อก่อนมีลิฟต์แต่จู่ๆก็เลิกใช้งานกันไปโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ แต่จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าลิฟต์ตัวนี้มันไม่ธรรมดา เพราะเคยมีคนงานก่อสร้างตาย ขณะที่กำลังติดตั้งลิฟต์ตัวนี้อยู่ คนเลยมักเจอเรื่องแปลกๆอยู่บ่อยๆ ทั้งเงาประหลาด เสียงกรีดร้อง และมือผีที่โผล่ออกมาให้เห็นกันจะๆ เรื่องของตึกสองยังไม่หมด เพราะมีเรื่องของห้องน้ำที่ตอนเย็นๆใครเข้าไปใช้งาน มักจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนเข้าห้องน้ำห้องข้างๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีคน แถมยังเคยมีคนเห็นเงาคนต่อคิวกัน แต่ตอนออกมาก็ไม่เห็นมีใคร ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูที่ดังปึ้งปั้ง ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ ทำเอาคนที่เดินคนเดียว กลับไม่กล้าเดินคนเดียวกันอีกเลย 1. ใครในห้องสมุด เป็นเรื่องของห้องสมุดในโรงเรียนชื่อดัง ที่ว่ากันว่ามีเรื่องเฮี้ยนเรื่องหลอนให้เล่ากันได้ทุกวี่ทุกวัน คนที่เจอบ่อยสุดคงหนีไม่พ้นบรรณารักษ์ ที่นั่งๆอยู่ก็จะเห็นเงาดำอยู่บริเวณมุมมืดของห้องสมุด แต่พอเดินไปดูกลับไม่เห็นมีใคร กลับมานั่งก็ได้ยินเสียงคนคุยซุบซิบกัน เสียงวางหนังสือ ทั้งๆที่ในห้องนั้นไม่มีใคร บางครั้งตอนเช้าพอเปิดห้องสมุด กลับมีรอยเท้าเดินทั่วห้องสมุด ทั้งๆที่ก่อนจะปิดห้องก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้ว ทำเอางงกันไปหมด อีกเรื่องที่เป็นตำนานก็คือเรื่องบัตรยืมห้องสมุดของอดีตนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับมีคนเห็นบัตรยืมของเขาไปตกอยู่ตรงมุมมืด ที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้งานบ่อยๆ ขนาดทุกวันนี้ยังมีคนเอาบัตรผีใบนี้มาคืนอยู่บ่อยๆ จนบรรณารักษ์หลอนกันไปหมด
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องลี้ลับจากเราด้วยนะคะ